เป็นทั้ง map เลยนะมันจะเป็นแบบหิมะนะ ผมว่ามันสวยดีนะผมว่าจะเอามาแจก ก็ตอนนี้ผมจะแจกนะ จะมาทัวร์ map ให้ดูนะ เพราะมันสวยนะ มันสวย เดี๋ยวนะ เอ้าทำไมตรงนี้แบบนี้ หรือว่ามันเป็นหลังคามันเลยไม่ได้ มันยังไม่น่ามันน่าจะยังไม่เสร็จนะโอเค แค่ก็บัง โอ้แหลกแหลก ประมาณนี้ มันก็สวยนะมันก็จะปีใหม่แบบไอ้คิดว่าเลยเอาไปลงเล่นก็ได้ไม่ได้ ลงได้ทั้งสองทั้งมือถือและคอมพีซี ลงได้ทั้งสอง ว่าขอไปดู แต่แบบเอานี้ไปแบบลงใส่กับ พี วี จะสวยอยู่ ไม่โหลดอะไรพวกนั้นปรับอากาศมันเปิด ปรับเยอะแม่งเลย อาทิตย์มันก็แบบหมดแล้ว ประมาณนี้ โอ้แต่แต่ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็โหลด ก็โหลดโหลดเกือบหมดประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ เก้าสิบแปด แถวนี้มันจะแหลกไหม แถวนี้ไม่แหลกนะไม่แหลกมาก สวย แต่ว่าถ้าเอาไปลงแบบถนนแยกมันน่าจะดีกว่านี้นะ แต่ดูนี่ผมมองทางบอกเลยแม่งขาวจั๊วเลย มันก็ลงกับไอ้พวก จี พี ท้องฟ้าสีเทาๆเลยแม่งอย่างเข้าเลยตีมแม่งเลยยังมา มันก็สวยดีนะเอาไปลงได้แชร์ไปด้านล่างคลิปเลย แยกทางออกเลยแบบทางแบบอะไรปูนแล้วก็ทางทางคอนกรีตแบบแยกออกเลย โอ้ยดูเมืองเมืองอย่างสวยอ่ะ โอ้โหแม่งเมืองอย่างสวยอ่ะ โอ้ โหเมืองสวยแบบ ผมชอบนะ ผมเลยเอามาแจกผมไม่รู้ว่าจะมีใครชอบไหมผมชอบนะ สวยมากเลย ผมเลยจะเอ๊ะกำลังจะนี่พอดีผมเลยไปหามาคือผมเห็นพอดีเลยเลยโดนมาเล่น จริงผมว่ามันจะลงไม่ติดแต่แม่งลงติดแล้วผมจะแจก คือว่าแข่งรถนะ โคตรแหลก อ่ะก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้เลย มันสวยนะหิมะ ถ้ามันเป็นแบบหิมะตกลงมาเนี่ยจะเท่ อ่า คลิปนี้ไว้แค่นี้แหละ